สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อา มากินอาหารเกาหลี แต่ตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ กินอาหารเกาหลีอิ่มแล้ว ตอนนี้ เราก็จะกิน ไอศครีม ไอศครีมนะคะ แต่คนไทยชอบพูดคำว่าไอ ติม ไอติมค่ะออ่างสระไอไม้มาลายต่อเต่าสระอิ มอม้า ไอติม คุณชอบกินไอติมรสอะไรคะ What flavor of ice cream do you like? Flavor flavor ภาษาไทย เรียกว่ารส รส รส is flavor. What kind of ice cream? What flavor of ice cream do you like? คุณชอบกินไอศครีมรสอะไร ชอบกินไอศครีมรส เรนโบว์นะคะ และช็อกโกแลต และช็อกโกแลต เพื่อนของอาชอบกินไอศครีมรสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ strawberry และรสวานิลา วานิลา and you แล้วคุณล่ะ ชอบกินไอติมรสอะไร So everyone can comment and tell me what flavor of ice cream do you like? คุณล่ะ ชอบกินไอติมรสอะไรคะ สำหรับวันนี้อาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กินไอติม กินไอติมรสเรนโบว์ เรนโบว์ค่ะ มีวาฟเฟิลด้วย บ๊ายบาย